โอ้โห โอ้พี่น้อง ปาดมาถึง มาถึงเด็ดเลยครับเด็ดเลยปาด โอ้โห โอ้ซุ่มยุ่มซุ่มยุ่ม ปาดเพิ่งถูกบ่ อ๋อ
ยูยูบังเตรา
พี่น้องยูยูบังเตรานานๆเจอที ปาด อ้าว มาดูครับ เออ อ่านประมาณดองไอ้นี่
น้อง
อ๋อเพิ่งโดนครั้งเดียวครับ เด็ดเลยพี่น้องช็อตเด็ดประจำวันเลยวะ เอ๊ะมาถึงเพิ่งลงจากรถเดินมายังไม่ได้จับโทรศัพท์เลยมองไป โอ้ อ๋อดูครับ เดินลางของเรามี โอเทลิงเถอะ
เอ็ดลิง
พี่น้องปลาปลานี่นี่นี่ให้ดูครับ
បងប្រហែលស្នាញ់អីហ៎
มาสนายเนาะ
โอ้ปลาปลานกเขาด้วยครับนู่น
អងមិញណា គេ បងយកយក
ปลานกเขาปลากระมัง
ជប់បកមិញទៅ
อันนี้
ចាប់ស្នាញ់លិង
ปลาลิงไตรลิงภาษาเขมรไตรลิง
เวลาបងបង ណាមកបង មួយ ពេលណា
นะครับภาษาภาษาไทยก็
ฮะเออ
ไม่รู้เขาเรียกปลาอะไรครับมันคล้ายๆปลาจีนพี่น้องเกล็ด
อุ้มใส่
เกล็ดเล็ก
អបងពេលនោះទៅទៅយក
เต
ๆดูครับทั้ง
ฮอต
ทั้งปลาทั้งหิน
អត់
อืม
ผมเที่ยวเพลก็ได้นะเที่ยวเพลเรา ទៅទៀត
ปลานกเขาครับปลานกเขา
เตียงแม่งบ้องมันเตรา
อ่า นู่นตะเพียนหางแดงตีดยะโอ้มาทุกปลาเลย ปลามาหลากหลากหลายปลาพี่น้อง
ปัดขึ้นกัดเยอะมันเลย แย่ละ
จังหวะครับแล้วแต่วันครับบางวันมาก็ไม่มีปลาครับ บางวันมาก็ คนเขาได้ปลาก็มาไม่ทันเหรอแล้วแต่ดวงครับคนถ่ายก็แล้วแต่ดวง เออ อ่าเนี่ยเพิ่งโดนนะครับชาแรกครับ เกือบแต่เริ่มบ้องพ้องเลย อ๋อคือบ้องสไนเร่ป่ะเลย ปาดวานเฮแรกโดนเลย <laughs> อ่าเขาพักปักไอ้พักไอ้ ตกเบ็ดปั๊บ
รอเลย
หวานโดนเลยครับ น่ะไม่บังตราหุยเนาะ หุยหุย อ๋อเขายืนหวานกันตรงนั้นครับแต่ก็ลากมาตรงนี้พี่น้อง ครึมครึมครับ เราเลยเดาไม่ถูกว่าปลาจะมาหรือจะไป นะโอ้กับฟากนู้นก็มีคนหวานอยู่ครับ อ่ะ
ไอ้ก็คือโดนเรา
ช็อตเด็ดเลยครับช็อตเด็ดเลยพี่น้องเดี๋ยวรอลุ้นกันสักหน่อยนึงครับ ว่าจะเป็นยังไงอีกครับต้องนานๆหวานทีครับดูปลากระมัง ผมว่าน่าจะ เกินสี่สิบตัว ถึงห้าหกสิบนู่นหรือมั้งนี่ไอ้จอมวยดีปลาขยงก็มา ดูครับ <laughs> พี่น้องยกเสียงเต็มเหล่า ไอ้เงี้ยไอ้เงี้ยนานๆเจอทีชอบนักอย่างนี้นี่ อ่าเดี๋ยวรอติดตามพี่น้องดูเขาหว่านกันยังไงครับแถวนี้แหละ
คือของจริงยังไง
นู่นครับอีกเจ้าหนึ่งครับอีกเจ้าหนึ่งครับอยู่ตรงนู้น กำลังตั้งท่าแล้วครับกำลังตั้งท่าแล้วครับ เฮ้ย จวดไม่ มา
ไม่ไม่
รอลุ้นรอลุ้นครับ อ่ามีคนมาอีกแล้วครับ <laughs> เอาเอารอลุ้นรอลุ้นพี่น้อง จะเด็ดเหมือนกันไหม รอบก่อนก็ที่ผมมาถ่ายเขาหวานเดินปลา ปลาสังขวาด มาพอได้ลุ้นไหมพี่น้อง นะฮะมีการชำเลืองมีการชำเลือง ฮึบฮึบ <laughs> ไตรมุย <laughs> ทำไมมันไม่เหมือนกันเลย <laughs> ไอตัวหนึ่ง พี่น้อง
มีเด้อนี่สองตัว
โอ้ได้สองตัวครับ
<laughs> ไม่ถูกเลยมันหิน
ได้ปลา
หวานเหไม่แตกเลย
แขยงตัวหนึ่งครับ
เหไม่แตกเลย
แล้วก็เป็นปลาเนื้อแข็งซะส่วนมากครับนี่ <laughs> หินครับหิน
หินก็แข็ง
ปลา โอ้แต่ในถังพอได้อยู่พี่น้อง
ครับพอได้อยู่พอได้กินอยู่เพิ่งมาเพิ่งมา
เรื่อยๆอยู่ครับ นี่ เอาเรื่อยๆเรื่อยๆมาพี่น้องปลดเสร็จแล้วครับปลดเสร็จแล้วครับมาดูสิ
ไม่ได้ไป
เขาหวานแบบไหนเมื่อกี้ครับถึงได้ ถึงปลาได้โดนปลาซุ่มยุ่งกันเลย แต่ว่า ปกติจะมีคนตกเบ็ดครับพอเงียบเงียบเมื่อกี้ก็เริ่มหวานปั๊บโดนเลย ตั้งลำรอแล้วครับตั้งลำรอแล้วครับแพ็คคู่แพ็คคู่ จวดนั่นละ เดี๋ยววานได้ลึกครับวานไปได้ลึก
เอาไปแบ่งกันจะได้ไง
มีสิทธิ์ลุ้นครับมีสิทธิ์ลุ้นแกวานได้ลึกครับ อ้าวไหลตามน้ำไปครับไหลตามน้ำไป หาต้นไม้ไปหาต้นไม้ โอ้โหเข้าต้นไม้แล้วครับ เอาเอาเอา ตามตามตามครับ ไม่เข้าครับรอบนี้ไม่เข้า เอารอบนี้ไม่เข้าครับ มา เพิ่งมาครับเพิ่งมาประเดิมแห่เรกครับตั้งลำแล้วตั้งลำแล้ว เอาเบ็ดเบ็ดครับเบ็ดเบ็ดเบ็ดตึงครับตึง ม้วนเข้าไปม้วนเข้าไปพี่น้องเข้าไหมเข้าเข้าครับ ปาดมาถึงวิ่งโยนปึ๊กไปเมื่อกี้เองครับนั่น แสดงว่าปลาจะเข้าหรือเปล่าครับโอ้ย จวดอ่า รอลุ้นครับรอลุ้น
เราหอยตา เล่นเปล่าบอก
<laughs> อ่าประเดิมเหเรกประจำวันนี้ ครับน้ำไหลแรงวนแรงครับ ปึ๊บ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 
ត្រីចេះ
นาไตรเจ๊ สอง
មួយអ
โอ้ ปรากฏ กับปลาขาวครับ อ้าวปรากฏโอ้ยสามตัว กันใบเด้อ
เฮ้ย
สามตัวสามตัวพี่น้อง นะรอบนี้ขึ้นแพแล้วครับ ขึ้นแพครับจะหวานได้ไกลไหม จวดนี
พอแล้ว
่
ได้แค่แต่เล่นสิบคน อันนี้ทำมันตายไม่เลยนะ
นะ รอลุ้นครับรอลุ้นครับ จะเป็นยังไง ไปแล้วครับไปแล้วครับ ปึ๊บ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 
นี่
ไม่เข้าเลย
โอ้ย
ไม่เข้าครับ อ่าเขาว่าจะหวานพร้อมกันครับ จวด มา ไม่ใครก็ใครเลย หรือว่าจะเหมือนกัน <laughs> มา เอาเป็นว่าใครไม่เข้าดีกว่าครับ มาแหไหนจะไม่เข้า ลุ้นแหไม่เข้านะครับ ลุ้นว่าแหไหนไม่เข้าแค่นั้นแหละ <laughs> มาพี่น้องมา วืนไหนวืนไหนจะอันนี้อันนี้ อันนี้โอ้อันนี้ไม่เข้า อันนั้นเข้าครับเออดู เออเจ็ดแปดตัวเลยครับ อ่าเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาอีกแล้ว
คนกว่า คนกว่า
ไม่เข้าครับไม่เข้า อ่าลุ้นอีกสักชาหนึ่งสิครับจวด <laughs> ไม่แตก แตกยาวๆ อ่ารอลุ้นครับรอลุ้น ลากมาแล้ว
จบจบจ้ะ
อ่ะมันเบะเย่ต้องเตรา โอ้โห มามา อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ โอ้นั่นไงสี่ห้าตัวครับสามตัวสี่ตัวนี่แหละ อ้าวยังได้เรื่อยๆครับสลับได้บ้างไม่ได้บ้างครับ ถ้าถูกจังหวะก็เป็นฝูงเลยครับ อ่ะมาวางกันเรื่อยๆพี่น้องเอามาฝากกันแค่นี้เลยครับผมตรงนี้นะจุดตรงนี้ เอาดูครับจะกลับแล้วได้ปลาใหญ่อะไรโอ้โห เออ มันจะเดินกลับครับหันไปครับ